สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชูวิทย์ชี้ก้าวไกลอย่าหลงกลอำนาจเก่า ได้ไม่คุ้มเสีย กุม สิบสี่ ล้านเสียงเป็นยัน ย้ำเสนอชื่อพิธาเป็นนายกไปเรื่อยๆ ไม่ผ่านก็เสนออีก วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีพรรคก้าวไกลดิวจับมือกับพรรคชาติพัฒนากล้าร่วมรัฐบาลแต่ต่อมาถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดแฮชแท็กร้อนใน Twitter ขึ้นอันดับหนึ่ง แฮชแท็กมีกรไม่มีกู กระทั่งกลางดึกพรรคก้าวไกล ได้ออกแถลงการขอโทษประชาชน และประกาศไม่จับมือร่วมกับพรรคชาติพัฒนากล้าแล้ว โดยนายชูวิทย์ระบุว่า สองเสียงแลก สิบสี่ ล้านเสียง พรรคก้าวไกลได้คะแนนจากประชาชนที่ความศรัทธาล้วนๆแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นที่ต้องอาศัยระบบหัวคะแนนและกระสุน พรรคก้าวไกลมีหัวคะแนนธรรมชาติ ลูกหลานคนในบ้านบอกเล่าให้พ่อแม่เลือก การดำรงอยู่ของพรรคก้าวไกลจึงต้องรักษาอุดมการณ์อย่างมั่นคงแน่นแฟ้น เพราะเป็นสมบัติเดียวที่มี การนำเอาพรรคชาติพัฒนากล้าที่มี นายกรเป็นแกนนำพรรค มีเสียงอยู่สองเสียงมาเติมเพื่อให้นายพิธาได้เป็นนายกมันได้ไม่คุ้มเสีย พรรคก้าวไกลตอบรับเสียงของประชาชน จนตอนดึกเมื่อคืนบอกลาสองเสียง บางคนบอกว่าให้มองข้ามและรวมเสียงให้ได้มากที่สุด เพื่อจะพึ่งเสียงสวให้น้อยที่สุด แต่คะแนน สิบสี่ ล้านเสียงเป็นยัน ให้ก้าวไกลมั่นใจในเกมการขู่จากอำนาจเก่า สวต้องการโหวตอย่างไร ก็เป็นเรื่องของสว หากเสนอนายพิธาแล้วไม่ผ่านสว ก็เสนอไปเรื่อยๆ จากกี่ครั้งก็ได้ เพื่อทำให้เห็นว่านายพิธาจะเป็นนายกได้ย่อมมาจากบุญคุณของประชาชน ไม่ใช่บุญคุณของสว ยันไว้แบบนี้อย่าหลงไปเล่นการเมืองยุค สองจี เพราะจำนวน สามร้อยสิบสาม เสียงที่รวมมาเกินครึ่งไปมากแล้ว ในขณะที่คู่แข่งยังใช้ สองจี อยู่ อำนาจของกระแส ห้าจี ที่พรรคก้าวไกลใช้อยู่จะพัฒนาได้ทัน ในอีก สี่ ปีข้างหน้า พรรคก้าวไกลจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเสมือนสึนามิทางการเมือง ได้ถึง สามร้อย เสียง จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว โดยไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ ที่ว่าพรรคใหญ่กว่าคน ประชาชนใหญ่กว่าพรรค แต่โซเชียลจะใหญ่ที่สุด พรรคก้าวไกลไม่จำเป็นต้องไปปวดเศียรเวียนเกล้า กับ เอ็ม โอ ยู ที่พรรคร่วมติติงว่า เท่ากับเอานโยบายของก้าวไกลไปใส่ไว้ ก้าวไกลคือผู้คนและการเดินทาง นี่แค่เริ่มต้น ผู้คนยังต้องเดินทางอีกไกลครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ